เมนูของทอดกับน้ำจิ้มแซ่บๆ เป็นของโปรดใครบ้างคะ เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันก่อน มิ้นจะใช้เป็นพริกป่น ข้าวคั่ว น้ำเปล่าสักเล็กน้อย และน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมสูตร Selected และน้ำมะนาวค่ะ ผสมให้เข้ากันสามารถชิมรสได้เลยตามชอบ น้ำปลาหอยนางรมสูตร Selected หวานเค็มกลมกล่อมกำลังดี เสร็จแล้วเรามาผสมแป้งต่อค่ะ มิ้นจะใช้แป้งทอดกรอบพริกไทยแล้วก็น้ำเปล่า ผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ วันนี้มิ้นจะใช้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ปรุงรสด้วยน้ำปลาตราหอยนางรมสูตร Selected เช่นกันค่ะ น้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความหอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว เราจะชุบในแป้งเสร็จแล้วนำลงไปทอดในน้ำมันร้อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จนสามชั้นของเรามีสีเหลืองทองกรอบ แล้วเราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เมนูสามชั้นทอดน้ำปลาของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วโรยต้นหอมผักชีและหอมแดง เมนูสามชั้นทอดน้ำปลาเป็นเมนูที่ทำง่าย แถมยังกินได้ทั้งครอบครัว และใครที่ชอบสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรนี้
อร่อยมาก
มิ้นบอกเลยว่าห้ามพลาดที่จะลองทำเลยค่ะ